วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องลูกหมูสามตัว เป็นนิทานที่จะให้ข้อคิดสาระดีๆกับเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายรวมถึงคติสอนใจเป็นอย่างดี การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแม่หมูอยู่ตัวหนึ่ง มันมีลูกอยู่ด้วยกันสามตัว เจ้าหมูสามตัวนี้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี มาวันหนึ่งแม่หมูเรียกหมูทั้งสามตัวมาคุยกัน แล้วแม่หมูพูดกับลูกหมูว่า ลูกๆทั้งหลายเจ้าโตมากแล้ว เจ้าทั้งสามสมควรที่ออกไปสู่โลกภายนอกได้แล้ว และสร้างบ้านเป็นของตัวเองไว้อยู่เป็นครอบครัวได้แล้ว และแล้วต่อมา ลูกหมูก็ออกสู่โลกภายนอกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง หมูตัวที่หนึ่งผู้เป็นพี่ที่ขี้เกียจมาก มันพูดว่าฉันจะสร้างบ้านด้วยฟาง เพราะมันสร้างง่ายมากไม่นานเท่าไรก็เสร็จ พร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลย มาถึงหมูตัวที่สอง ผู้เป็นน้องตัวกลาง มันเป็นหมูจอมตะกะ มันเอ่ยปากมาว่ามันจะสร้างบ้านด้วยไม้ ไม้ก็หาง่ายตอกตะปูไม่กี่ทีแป๊บเดียวก็สร้างเสร็จ ไม่นานเท่าไรก็สร้างเสร็จ พร้อมเข้าอยู่ มาถึงเจ้าหมูตัวที่สาม เป็นหมูผู้เป็นน้องตัวสุดท้อง มันเป็นหมูที่มีความขยันหมั่นเพียร มันพูดมาว่ามันจะสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะมันมีความแข็งแรงทนทานมาก ถึงจะใช้เวลานานหน่อยในการสร้างก็ไม่เป็นไร มันจะทนต่อลมพายุพัดผ่านมา บ้านก็จะไม่เป็นไร พอมันสร้างเสร็จ มันก็เข้าไปอยู่ในบ้าน ต่อมาไม่นานนักมีหมาป่าตัวหนึ่งมันเดินหิวโซ มาทางบ้านของหมูผู้เป็นพี่ มันได้กลิ่นหอมของอาหารโชยมา มันเห็นเจ้าหมูแล้วพูดว่าวันนี้ข้ามีอาหารกินแล้วมาให้ข้าจับซัก เอ๊ะบ้านมันทำจากฟางด้วย ข้าจะเป่าบ้านมันให้ปลิวไปเลย ด้วยความกลัวเจ้าหมูรีบวิ่งไปขออาศัยอยู่บ้านน้องคนกลาง แล้วบ้านของเจ้าหมูผู้พี่ก็ปลิวไปในทันที ต่อมาเจ้าหมาป่าก็ตามไปถึงบ้านน้องตัวกลาง เจอกับบ้านไม้ของเจ้าหมูมันพูดว่าบ้านไม้หลังนี้มันจะทนแรงลมที่ข้าจะเป่าออกไปได้ไหม และแล้วมันก็เป่าจนบ้านสั่นไหว เจ้าหมูทั้งสองก็ต้องวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนี้ แล้ววิ่งตรงไปยังบ้านของน้องคนสุดท้อง หมูทั้งสามตัวได้แอบซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านที่สร้างมาจากอิฐปูนมันแข็งแรงมาก พอเจ้าหมาป่าตามมาถึงลงมือที่จะทำลายบ้านหลังนี้ มันพยายามใช้ลมจากปอดของมันเป่าหลังนี้ มันเป่าเท่าไร บ้านหลังนี้ก็ไม่เสียหายเป็นอะไรเลย จนมันเหนื่อยแรงลงแล้วพูดว่าข้าไม่กินมันแล้วเจ้าหมูข้าไปหากินอย่างอื่นดีกว่า และแล้วหมูสามตัวพี่น้องตกลงกันว่าจะอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนี้และจะดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนเอาไว้ว่าน้องๆทุกคนจะต้องมีความขยันอดทนและมีความสามัคคีร่วมกัน